รู้มือไร part ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ฝาก commment บอกผมหน่อย รู้หรือเปล่าว่าถ้าเราวิ่ง ความหิวเราจะลดเร็วขึ้นเกือบเกือบ3เท่า หรือว่าใครจะนับว่าเป็น3เท่าเลยก็ได้นะ โดยที่ครั้งก่อนเนี่ยผมได้ทดลองยืนนิ่งๆ จนกว่าเราจะหิวแล้วเนาะ ก็ใช้เวลาทั้งหมด 12 นาทีครึ่งนะครับ ในการที่ทำให้ตัวเราหิวจากการยืนนิ่งๆ แต่ถ้าเราวิ่งเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 4 นาที 15 วินาทีนะครับในการทำให้เราหิว ซึ่งมันก็เกือบๆจะเป็น 3 เท่าของการยืนนิ่งๆ หรือว่าการเดินปกตินะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ ถ้าเรากดวิ่งไว้ถึงแม้ตัวเราจะไม่ได้ขยับ แต่ความหิวเราก็ลดเท่าตอนวิ่งนะ อันนี้อาจจะรู้กันอยู่แล้วว่าถ้ายืนในแคมป์ไฟเนี่ยเลือดของเราเนี่ยมันจะเด้งเร็วกว่าตอนที่เรายืนอยู่นอกแคมป์ไฟนะ แต่ก็อาจจะไม่รู้กันใช่ไหมว่ามันเยอะมากน้อยต่างกันขนาดไหน โดยที่ผมทดลองให้แล้ว ถ้ายืนในแคมป์ไฟเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 30 วินาที จากเลือดเกือบจะหมดหลอดเนี่ยก็จะขึ้นมาเต็มทันทีนะครับ ส่วนถ้าเรายืนนอกแคมป์ไฟเนี่ยจากเลือดเกือบหมดหลอดเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 3 นาที 30 วินะครับ เพื่อที่จะทำให้เลือดจากหมดหลอดเนี่ยเด้งขึ้นมาเต็มหลอดได้ หรือก็คือถ้าเรายืนนอกแคมป์ไฟเนี่ยเลือดเราจะรีช้ากว่ายืนในแคมป์ไฟเนี่ย7เท่าเลยนะครับ รู้กันหรือเปล่า ว่าตอนเราวิ่งกับตอนเราเดินเนี่ยความเร็วมันต่างกันมากน้อยเท่าไหน ผมก็ได้ทำการทดลองดูแล้ว จากการเดินและวิ่งในเส้นทางระยะทางเดียวกัน ผลปรากฏว่าระยะเวลาที่ผมเดินในเส้นทางนั้นเนี่ยคือ 15 วินาที ส่วนระยะเวลาที่ผมใช้วิ่งกลับมาเนี่ยคือ 10 วินาที หรือก็คือความเร็วที่เราทำได้ตอนวิ่งเนี่ยคือ 150% ของตอนเดินนะครับ ส่วนใครที่กำลังจะหิวตายเนี่ยผมก็แนะนำให้เดินกลับบ้านนะ อย่าวิ่ง เพราะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะกลับไม่ถึงบ้านนะ คือการวิ่งที่เราทำความเร็ว 150% ของการเดินปกติเนี่ยคงไม่คุ้มกับการที่เราจะเสียหลอดอาหารมากขึ้น 300% นะ อันนี้เพื่อเป็นประโยชน์ในอนาคต รู้หรือเปล่าความสำเร็จต่างๆ แต่ละระดับจะให้เพชรไม่เท่ากัน โดยที่ 1 ดาวถึง 1.5 ดาวเนี่ยจะได้เพชร 2 เม็ด ยกเว้นภารกิจกำจัดราชาลัทธินะครับจะได้ 4 เม็ด ส่วนภารกิจ 2 ดาวถึง 4 ดาวเนี่ยจะได้เพชร 4 เม็ด ส่วนเกิน 4 ดาวเนี่ยจะได้เพชร 8 เม็ดนะครับ ส่วนภารกิจอีเวนท์ที่เข้ามาหลังๆเนี่ยก็จะให้เพชร 5 เม็ดเท่ากันหมดเลยเนาะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น 2 เม็ด 3 เม็ด 5 เม็ด 10 เม็ดนะ รู้หรือเปล่า ทุกอาชีพจะมีไอเทมติดตัว ยกเว้น Scavenger นะครับ Scavenger เนี่ยจะไม่มีไอเทมติดตัวเลย แต่มันก็แลกมากับ passive ที่ดีมากๆในเกมนี้ คือมันจะเพิ่มช่องเก็บของถาวร 2 ช่องนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่สนใจว่าเวลาเปิดกล่องใช้เวลาเท่าไหร่ แต่ผมสนและผมได้ทำการนั่งนับให้แล้ว เปิดกล่องทุกกล่องใช้เวลา 5 วินาทีเท่ากันหมดนะครับ รู้หรือเปล่า ไม้ธรรมดาให้พลังงานน้อยกว่าปุ๋ยเชื้อเพลิงชีวภาพนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสร้าง Biofuel Processor ไว้ที่บ้านเพื่อที่จะเอาอาหารหรือว่าของที่เราไม่ต้องการเนี่ยเปลี่ยนเป็นปุ๋ยเพื่อที่จะอัพแคมป์ไฟใช่ไหม แต่บางคนเนี่ยละเลยไม่เอาไม้ไปใส่เป็นปุ๋ย แต่เอาไม้เนี่ยมาใส่กองไฟโดยตรง และผมจะทำการทดลองให้ดูว่าไม้ธรรมดาเนี่ยให้พลังงานน้อยกว่าปุ๋ยชีวภาพนะครับ โดยที่ผมจะมีไม้ธรรมดาทั้งหมด 25 ชิ้น และปุ๋ย 25 ชิ้นนะครับ ผมเอาไม้ธรรมดาไปใส่กองไฟเลเวล 5 ของผม ผมได้เปอร์เซ็นต์ความคืบหน้ามาทั้งหมด 13% นะครับ และหลังจากนั้นผมเอาปุ๋ย 25 อันไปใส่กองไฟ ผมได้ความคืบหน้ามาประมาณ 20 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารู้เรื่องนี้แล้ว อย่าลืมเอาท่อนไม้ธรรมดาไปแปลงเป็นปุ๋ยชีวภาพก่อนที่จะเอามาใส่แคมป์ไฟนะครับ และมีน้องอยากรู้ว่า ปุ๋ยชีวภาพเนี่ยก้อนเล็กกับก้อนใหญ่ ให้พลังงานต่างกันหรือเปล่า และผมทำการทดลองให้ดู ผมมีอยู่ 10 ก้อน ฝั่งซ้ายเป็นก้อนใหญ่ ฝั่งขวาเป็นก้อนเล็ก ผมจะเอาฝั่งก้อนเล็กใส่ไปก่อน และผมได้ความคืบหน้ามาทั้งหมด 7% และหลังจากนั้นผมเอาปุ๋ยชีวภาพก้อนใหญ่ไปใส่ ผมก็ได้ 10% สรุปแล้วขนาดของปุ๋ยชีวภาพสัมพันธ์กับเชื้อเพลิงที่เราจะได้นะครับ หรือก็คือยิ่งใหญ่ยิ่งได้เยอะ อยากรู้กันหรือเปล่าว่าจากแคมป์ไฟถึงปลายขอบของแผนที่เราจะต้องใช้เวลาวิ่งกี่วินาทีนะครับ อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบวิ่งออกไปฟาร์มข้างนอกแคมป์นะครับ แล้วก็กลับมาตอนกลางคืนไม่ทัน จะได้วางแผนได้ถูกว่าจะกลับมาเวลาเท่าไหร่ แล้วผมได้ทำการวางแปลงผักไว้ในแต่ละโซนนะครับ เพื่อที่จะเป็นหมุดหมายว่าผมถึงโซนเลเวลไหนแล้ว และผมจะทำการวิ่งตั้งแต่แคมป์ไฟเลยนะครับ แคมป์ไฟเลเวล 1 ผมเข้าโซนเลเวล 2 ตอนผมวิ่งไปได้ 5 วิ หลังจากนั้น ผมเข้าโซนเลเวล 3 ตอนผมวิ่งไปได้ 13 วิ และหลังจากที่ผมวิ่งได้ 20 วิ ผมเข้าโซนเลเวล 4 หลังจากที่ผมวิ่งออกจากแคมป์ไฟได้ 28 วิ ผมก็ไปถึงโซนเลเวล 5 ผมวิ่งไปถึงวินาทีที่ 39 ผมเข้าโซนเลเวล 6 และผมจะไปอยู่ที่ปลายขอบของแผนที่ตอนวินาทีที่ 48 นะครับ ก็คือวันไหนที่ลัทธิจะมาบุกบ้านแล้วเราฟาร์มไกลเนี่ย เราอาจจะต้องคำนวณเวลาให้ดีนะครับว่าเราจะกลับเวลาเท่าไหร่ คนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วว่า Stronghold เนี่ยจะเปิดทุกๆ 20 นาทีนะครับ แต่ว่าจะมีใครที่สงสัยเหมือนผมหรือเปล่า ว่า Stronghold จะปิดหลังจากที่เราเคลียร์เสร็จแล้วกี่นาที และผมได้ทำการนั่งนับเวลาให้แล้วครับ อันนี้เนี่ยสาเหตุเกิดจากที่ผมไปลง Stronghold กับ 5 คนนะ บางคนเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ไม่ได้เป็นสายต่อสู้อาจจะอยู่แต่บ้าน อาจจะทำกับข้าวแล้วลืมเวลา จะวิ่งไปเอาเพชรที่ Stronghold แต่ว่าประตูปิดก่อน และเวลาทั้งหมดที่ Stronghold จะเปิด นั่นก็คือ 5 นาทีนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ลัทธิตัวสุดท้ายเสร็จ และประตูเริ่มเปิด เวลาจะนับตั้งแต่ตอนนั้น จนถึง 5 นาทีประตูก็จะปิดอย่างนี้นะครับ รู้มือไร ว่าใช้เวลากี่วินาทีในการชุบชีวิตเพื่อน อันนี้อาจจะเป็นบางช่วงที่จังหวะสำคัญจริงๆ แบบช่วงชุลมุน หรือว่าช่วงที่โดนกวางไล่ เราอาจจะต้องคำนวณว่าเราชุบชีวิตเพื่อนตรงนั้นดี หรือว่าแบกกลับบ้านดีนะครับ และระยะเวลาในการชุบชีวิตเพื่อน นั่นก็คือ 3 วินาทีนะครับ มารู้จักลัทธิกันดีกว่านะครับ ลัทธิตัวแรก Cultist ธรรมดานะครับ เป็นพวก melee จะใช้อาวุธระยะประชิดนะครับ ลัทธิตัวนี้เนี่ยก็จะใส่ ชุดคลุมสีดำนะครับ และจะมาพร้อมกับขวานเก่า หอก Morning Star นะครับ และ damage ที่ Cultist ประเภทนี้เนี่ยจะทำได้เนี่ยก็คือ damage 7 หน่วยสำหรับขวานเก่านะครับ damage 15 หน่วยสำหรับหอก และ damage 30 หน่วยสำหรับ Morning Star นะครับ และลัทธิตัวต่อไปนะครับ Crossbow Cultist Cultist ประเภทนี้เนี่ยจะใส่ชุดคลุมสีแดงนะครับ มี damage ทั้งหมด 15 หน่วยนะครับ ส่วน Cultist ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Cultist ประเภท Juggernaut นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยหลายๆคนคิดว่าตัวนี้เนี่ยเป็นบอส แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ Juggernaut เนี่ยจะมี damage ทั้งหมด 30 นะครับ Cultist ทุกประเภทเนี่ยเลือดจะเท่ากันหมดคือ 100 และมันจะมากหรือน้อยกว่านั้น ถ้าเราไปลง Stronghold Cultist King ตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้ gem แดงทั้งหมด 4 ชิ้นในการบูชายัญขึ้นมานะครับ และมีเลือดทั้งหมด 1,000 หน่วย เรารู้กันหรือไม่พวก Cultist คุยกันได้ด้วยนะครับ และนี่คือเสียงที่พวกมันคุยกัน ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม เหมือนกัน และเดี๋ยวจะมีคนถามว่า แล้ว Mega Cultist เหรอพี่ คือมันไม่ได้อยู่ในเกมหลัก ผมก็ไม่รู้จะใส่มาทำไม รู้ไปก็ไม่มีประโยชน์อะนะ รู้หรือเปล่า อัปเดตต่อไป ชื่อว่า Halloween Week 1 นะครับ และเขาเขียนข้างล่างไว้ว่า Trick or Treat ส่วนคำอธิบายก็คือข้อมูลเพิ่มเติมจะมาเร็วๆนี้